เสร็จแล้วค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มแล้วไม่จืด รสชาติกำลังพอดีเหมาะสำหรับเป็นเครื่องเคียงกับอาหารเผ็ดๆ หรือเป็นที่ของกินสำหรับเด็กได้เลยนะคะ ค่ะ ไปชิมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะ นำเสนอเป็น ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ จริงๆแล้วเป็นเมนูง่ายๆนะ ชื่อง่ายๆ แต่ทำอย่างไรจะให้อร่อย รสชาติดี กลมกล่อม นะ มีกลิ่นหอมของน้ำปลา น้ำปลาอย่างดีนะคะ แล้วก็ ทอดสุก กรอบนอกนุ่มหนาแล้วเนี่ยนะคะ เราใช้น้ำปลาเลยค่ะ ใช้น้ำปลา อย่างดีเนี่ยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป นะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็หมักไว้ประมาณห้านาทีนะคะ หมักไว้ประมาณห้านาที คลุกให้ทั่ว แล้วก็หมักเช่นเดียวกับปีกไก่นะคะ เราหมักปีกไก่ไว้ ประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาที ฉะนั้น เมื่อเราหมักไว้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะนำไปทอดนะคะ เดี๋ยวทิ้งเวลาไว้สักระยะหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาตามกันต่อ ค่ะ เมื่อได้เวลาที่เราหมัก ไว้แล้วเนี่ย เราก็ ตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันลงไปไม่ต้องมากนะคะ รอน้ำมัน รอน้ำมันร้อน สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ปีกไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ปีกไก่ที่เรา หมักไว้ ในระยะเวลา ที่ต้องการใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วเราก็ ทอดไปสักห้านาที นะคะ พอไก่สุกด้านหนึ่งแล้วเราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง ไม่ต้องคนนะคะ ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปไม่ต้องนะคะ เราทำ ใจเย็นๆนะคะ ทิ้งได้ ประมาณห้านาทีอย่างเงี้ยเราก็ไปทำอย่างอื่น ต่อ ต่อนะคะ เราทอดทีเดียวเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราเรียงไว้เลยเนี่ยประมาณสิบปีนะคะ ประมาณสิบปี เราก็ใช้น้ำปลาประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราทอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณสักห้านาทีให้ด้านหนึ่งเหลืองแล้วก็สุกไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอเวลาในการทอดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะตามเวลานะคะ เราก็พลิกกลับเลยค่ะห้านาที ใช้ครีมคีบพลิกกลับเลยค่ะ ให้อีกด้านหนึ่งสุกนะคะ นี้เหลืองเป็นด้านๆไปนะคะ เราไม่ต้องพลิกบ่อยๆก็เหลืองเป็นด้านๆไป แต่ถ้าเราทอดน้ำมันเยอะๆเนี่ย มันก็จะ ทำให้ดู ปีกไก่เนี่ย พองฟูแล้วสวยงาม แต่อย่างนี้เราก็ ทำแบบทานเองที่บ้านไม่ต้องใช้น้ำมันมากนะคะ แล้วก็ทอดไปอีกสัก สองสาม นาทีนะเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เราก็อีกด้านหนึ่งก็ใกล้ๆสุกเหมือนกันค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะเอามาใส่จานไว้ นะคะซับน้ำมันด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มแล้วไม่จืด รสชาติกำลังพอดีเหมาะสำหรับเป็นเครื่องเคียงกับอาหารเผ็ดๆหรือเป็นที่ของกินสำหรับเด็กได้เลยนะคะ ค่ะ ไปชิมกันค่ะ